อ่ะ ดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปครับผม10 ปีต่อมา เดี๋ยวก่อนสิฮะเดี๋ยวก่อนเรื่อง มีอะไรเหรอ ก่อนนี้จะกลับไปปัจจุบันใหม่อ่ะฉันจะขอบคุณหน่อยอ่ะ โอ้โหเลมา ก่อนที่ตัวตนของฉันจะหายไปอ่ะ อ๋อนั่นเธอนี่นะ ใช่ฉันเองเล่ก็เผื่อเธอลืมนะจ๊ะ ต้องขอบคุณเธอนะสำหรับทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาอย่างที่ฉันหวังไว้เลยอ่ะ ฉันดีใจมากเลยนะซิสเตอร์ขอบคุณมากเลย แต่อย่าลืมนะว่า ฉันแค่เดินทางตามทางของฉันเองเพื่อตามหาความทรงจำที่หายไปอ่ะ ใช่ใช่ฉันรู้นะ ฉันรู้เรื่องของนายทั้งหมดอ่ะนะ ขอถามเล่นหน่อยได้ไหมอะเร เจ็ดกันรู้อ่ะ นายเป็นใครกันแน่หรอ บทไม่มา ก็สมควรที่จะถามนะ ฉันจะบอกนายกันนะ ฉันจะบอกเธอในอีกเวอร์ชันหนึ่งของเหตุการณ์ในคืนนี้นะ อีกเวอร์ชันหนึ่ง มาดูด้วยกันนะครับผมความจริงที่จะเกิดขึ้น <laughs> สำหรับคนที่ไม่รู้มาก่อนผมเชื่อต้องตกใจแน่ๆแต่เป็นโชคชะตาของผู้คนมากมายในคืนนี้ ครั้งแรกที่ฉันได้เห็นก็คือเธอคนนั้น ก็คือลินช่วยลินไว้ในคืนนี้ครั้งแรกลินตายครั้งแรกผม เป<laughs> ลี่ยนในการเอาลูกเหล็กทับเจ้า ชื่ออะไรวะ จำชื่อไม่ได้ ช่างมันเถอะ ตัวประกอบคนหนึ่งอะ ถ้าเกิดนายไม่อยู่ที่นั่นในคืนนั้นเพื่อเธอแล้วก็ ตุ๊กตาของเธอคงจะต้องตายที่นั่นอย่างเหงาโดดเดี่ยวที่นอกชานเมืองนั่นแน่ๆถ้าเกิดเรื่องนั้นขึ้นแล้วก็เธอคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปงั้นเหรอ ฉันจะบอกเรื่องราวต่อจากนี้ให้เธอฟังนะ เรื่องราวของสิ่งมีชีวิตตัวน้อยๆ หลังจากที่พวกเขาฆ่าเธอในคืนนั้น พวกเขาบุกไปในอพาร์ตเมนต์ของเธอ ก็คือตาม chapter 2ครับผม ที่มีมิสไซกับคาเมล่าฟังเพลงอยู่ โดยที่ <laughs> มาพร้อมศพ ที่เคลื่อนที่ได้แล้วก็ยิงฆ่า มิสไซแต่เริ่มเลยโห พวกเขาขโมยหีบเพลงจากขื่อเพดานที่ซ่อนอยู่แล้วก็หนีไป และหลังจากนั้น ก็คือโดนฆ่าทั้งมิสไซทั้งคาเมล่า ศพสองศพนั้นก็ถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง อย่างไงก็ตาม วิญญาณของเจ้าตัวน้อยตัวนั้นยังคงมีชีวิตอยู่ เขาเอื้อมมือของเขาไปที่คุณผู้หญิงตัวน้อยๆข้างเขา และปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น พอมิสายก็ตายใกล้กับซิเซล อะไรนะนั่นพลังแห่งความตายนี่นาแต่เป็นไปได้ไงอ่ะ เขาไม่เข้าใจเหมือนกันในตอนนั้นน่ะไม่เลยไม่เข้าใจเลย แต่ตอนนี้เธอก็รู้แล้วนี่นะว่าทำไมอ่ะฉันว่าเธอเข้าใจนะใช่ไหมล่ะ เฮ้เดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้ตายอยู่ใกล้กับโยเมลนะครับผม ช็อตนั้นมันก็เลยแผ่รังสีพอดี เพราะฉะนั้นมิสาก็เลยได้พลังใช่แล้ว เขาตายใกล้ๆกับพลังแปลกๆนั่นไงล่ะ แต่โชคร้ายที่พลังของเขาน่ะ ไม่สามารถช่วยชีวิตของคุณหนูคนนั้นเธอได้อ่ะ เขาทำอะไรไม่ได้เลยด้วยพลังเปลี่ยนที่สิ่งของของเขาอ่ะ เขาต้องการพลังควบคุมสิ่งของในการช่วยชีวิตสาวน้อยคนนั้นไงล่ะ เจ้าตัวนั้นก็เลยไล่ตามชายคนนั้นไป แต่เขายังคงทำอะไรไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว จนกระทั่งถึงจุดนี้จุดที่จมลงไปพร้อมกับเปลือกของซีเซลโดยที่นักสืบโจก็ไม่อยู่ช่วยด้วยท้ายสุดเขาก็ถูกทิ้งไว้เบื้องหลังในทะเลลึกกับชายชุดแดงคนนั้นลึกลงไปเรื่อยๆ และแล้ว เขาได้กลับไปเขาย้อนกลับไป10 ปีก่อนหน้านั้นในช่วงที่ชายชุดแดงคนนั้นตาย อะไรนะ เพราะว่าอย่างที่บอกครับผมเพราะพลังมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับผมพลังความตายจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆมิสตาก็ได้พลังในการย้อนเวลา หลังจากที่ ตอนแรกได้พลังสับเปลี่ยนสิ่งของ เขาตัดสินใจที่จะรอคอย เขาตัดสินใจที่จะรอคอยคืนนั้นกลับมาถึงอีกครั้ง ก็คือย้อนไป10 ปีแล้วให้เรื่องราวให้ดำเนินตามปกติครับผมเพื่อรอให้คืนนี้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งเข้าใจไหม นั่นคืออีกเรื่องราวหนึ่งของคืนนี้ไงล่ะ เรื่องราวที่ผ่านไป10 ปีที่นำมาเล่าใหม่ แล้วก็เป็นนาจินะเนี่ยใช่ไหมล่ะ เลก็คือ มิสไตล์เวอร์ชันแก่นั่นเอง ถูกต้องแล้ว ฉันคือมิสไตล์10 ปีที่แสนยาวนานสำหรับหมาเนี่ย เธอเปลี่ยนโชคชะตาของผู้คนด้วยตัวเองไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย เธอก็เลยตัดสินใจที่จะรอคอยเวลา10 ปีนี้ เนื้อเรื่องมันสุดยอดมากเลย ใช่แล้วและในที่สุด โชคชะตาในคืนนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ก็ มิสไตล์ก็เลยรออยู่ข้างล่าง เป็นโคมไฟเสียงโคมไฟอยู่เวลาผ่านไปฉันก็เริ่มแก่ตัวลงพลังฉันก็เริ่มอ่อนแรงลง ฉันก็เลยตัดสินใจที่จะให้ใครบางคนช่วยฉัน แล้วมันรู้ได้ไงว่าจะเจอกับซิเซลวะ ใครเป็นคนที่พลังไม่เหมือนกับฉันน่ะ แต่เดี๋ยวก่อนสิ นายควบคุมโคมไฟนั้นได้นี่นา ก็หลังจากผ่านไปหลายปีพลังของฉันก็เปลี่ยนไปนะ ความสามารถในการสับที่สิ่งของฉันอ่อนแรงลง แต่ฉันควบคุมสิ่งของเล็กๆได้อะ แต่ว่าในกรณีนี้ ทำไมเธอไม่มาร่วมมือกับฉันด้วยตัวเองตั้งแต่แรกล่ะ เพราะทำไม่ได้ไงล่ะ ฮะ เพราะแต่ที่ฉันเห็นชุดแดงคนนั้นน่ะฉันก็ได้พบว่ามันมีพลังที่แตกต่างกันออกไปของพลังของพวกเรากันอยู่นะ ฉันทำในสิ่งที่เขาทำไม่ได้เลยอ่ะ อย่างเช่นการเดินทางผ่านสายโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย อะไรนะ มันอาจจะดูไม่สำคัญนะแต่มันสำคัญมากเลยพลังนั้นน่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดนายต้องการไล่ตามใครบางคนน่ะ แต่มีอย่างที่ฉันไม่เข้าใจนะ นายรู้ตั้งแต่แรกว่าฉันมีพลังใช่ไหมล่ะ ทำไมนายรู้เรื่องของฉันเยอะจังเลยอ่ะ ทำไมฉันจะไม่รู้ล่ะ เพราะพวกเราเคยเจอกันมาก่อนก่อนคืนนั้นเหรอฮะ พวกเราเคยเจออะไรนะพวกเราเคยเจอกันมาก่อนเหรอ หืม เจอกันเมื่อไหร่วะ จากการที่ได้ฟังการสนทนาของสองคนที่บุกรุกเข้ามาในอพาร์ตเมนต์น่ะ ฉันได้รู้ว่ามิสไซถูกฆ่าอยู่ที่ทิ้งขยะในชานเมืองนั้น อ๋อฮะก็คือตอนนี้มิสไซตายเมื่อ10 ปีก่อนใช่ไหม10 ปีก่อน ตอนที่ไม่มีซิเซลมาช่วยใช่ไหม ฉันได้ตามโลกแห่งวิญญาณไปดูเส้นทางของที่ทิ้งขยะนั่นแล้วก็ มาเห็นเหตุการณ์ที่น่าเหลือเชื่อมาก หืม เห็นอะไรวะ อ๋อเห็นลินตกมาแล้ว อันนี้ก็ใส่ไปใส่มาเนี่ยนะคืออะไร ลองคิดดูสิถ้าเกิดในความมืดมีโคมไฟตั้งโต๊ะที่แกว่งไปแกว่งมาสับไปสับมาได้อะ ฉันบอกได้เลยว่าขนของฉันคงตั้งอย่างน่ากลัวแน่ๆเลยหืม นั่นคือฉันเหรอ ฮะ คือจะบอกว่าก่อนใน10 ปีก่อนหน้านี้ก็คือเหมือนกันใช่ไหมคือซิสเซลก็ตายเช่นกัน แต่ซิสเซลจะไม่ได้ซิสเซลตายแล้วก็มาสิงโคมไฟนี่ก็สับไปสับมาโดยที่ไม่ได้ช่วยอะไรเพราะไม่มีคนนำทางอย่างนั้นเหรอฉันถูกยิงในคืนนั้นเหมือนกันในครั้งแรกที่เจอกันใช่ไหมล่ะเมื่อ10 ปีโอ้โห อันนี้ผมก็ลืมแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะ ในตอนนั้นฉันจำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมล่ะ เธอแค่ตายแล้วก็สับสนไปหมดเลยอะไรอย่างงี้ เธอปฏิเสธที่จะร่วมมือกับฉันน่ะ ฉันอะไรนะ คือมาเจอกันแล้วแต่ไม่ร่วมมือกันฉันต้องการที่จะหาว่าตัวฉันเองเป็นใครกันแน่นะขอโทษนะแต่ฉันช่วยเธอไม่ได้หรอกนะ นั่นคือสิ่งที่เธอพูดอ่ะ กรรมแล้วก็หนีไป <laughs> ตกใจแป๊บเกิดอะไรขึ้น อันนี้คืออ๋อคือมันรู้ว่าซิเซลหนีไปผ่านสายโทรศัพท์ได้เพราะเรื่องนี้ แล้วเธอก็หายไป ผ่านสายโทรศัพท์นั่น กรรม ฉันขอโทษนะที่ฉันไม่ได้ช่วยเธอตอนนั้นน่ะ เป็นหัวทำไมฉันตัดสินใจในคราวนี้ไงล่ะ กูฉันจะใช้ความต้องการของเธอในการเป็นแรงจูงใจให้เธอเดินทางต่อไป แรงจูงใจร่วมด้วยเหรอ สิ่งเดียวที่สนใจก็คือความทรงจำที่หายไปของเธอไงล่ะ ถ้าเกิดฉันนำทางเธอให้ไปทางที่ถูกต้องได้แล้วก็พวกเราก็ได้ผลประโยชน์ร่วมด้วยกันยังไงล่ะ และทางที่ถูกต้องก็คือ ทางที่จะไปหาชายชุดแดงคนนั้นก็คือโยเอลไงล่ะ อะไรนะ ฉันให้ข้อมูลแก่เธอที่เธอต้องการเพื่อที่จะทำให้เธอไปถูกทางไงล่ะ และฉันก็กำหนดเวลาด้วย กำหนดเวลาเหรอ ถูกต้องแล้วอย่างที่เธอรู้นะว่าฉันบอกว่าเธอมีเวลาเหลือแค่พรุ่งนี้เช้าไงล่ะ ถ้าเกิดฉันไม่พูดอย่างนั้นแล้วก็เธอคงหาความจริงภายในคืนนี้ไม่ได้หรอกนะ เพราะชายชุดแดงคนนั้นคงจะถูกผนึกไว้ใต้ทะเลลึกตลอดกาลแน่ๆ ถ้าเกิดเรื่องนั้นขึ้นแล้วก็ทุกอย่างก็จบนะ เออฮะ เธอหมายความว่า งั้นเรื่องที่เธอบอกว่าตัวตนของฉันจะหายไปตอนเช้าก็ อ๋อนั่นเหรอฉันแค่ซุกซนนิดหน่อยอาจารย์รู้เปล่า แต่ฉันต้องการให้เธอใช้เวลาของเธออย่างรู้คุณค่าไงล่ะ โอ้ยตายเถอะนะ ฉันก็ไม่อยากจะยอมรับเรื่องนี้หรอกนะแต่เจ้าหมาตัวนี้ฉลาดมากกว่าที่ฉันเห็นทุกๆอย่างเลยเนี่ย อ่าฮะ จะเรียกได้ว่าเป็นการอย่างรู้ตามอายุไขดีกว่านะ อ่าฮะ เอาล่ะ ตอนนี้ต้องบอกลากันแล้วนะ10 ปีเนนจะหายไปฉันก็เช่นกันนะ มิสไซ ฉันเชื่อในตัวเธอนะ ฉันรู้ว่าเธอทำได้ และเธอก็ทำได้ด้วย ขอบคุณนะขอบคุณมากๆจากก้นบึ้งของหัวใจเลยนะ มิสไซ งั้นเธอก็เอาแต่รอคอย ตลอดเวลา10 ปีที่ผ่านมาเลยนะเนี่ย ทั้งหมดก็เพื่อช่วยเจ้าของเธอทั้งสองคนลิงคาเมล่าใช่ไหมล่ะ ใช่เลย เพราะนั่นคือสิ่งที่หมาต้องทำไงล่ะ เอาล่ะลาก่อนนะซิเซล มีเห่าส่งท้ายด้วยและแล้วเรื่องราวในคืนนี้คืนเดียวก็จบลงแล้ว ไม่มีใครยกเว้นพวกเราที่รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ ฉันได้เดินทางกลับไปปัจจุบันใหม่ของฉัน18 chapter ที่แสนยาวนาน ก็มาถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะครับผม เป็นไงบ้างเอ่ย คอมเมนต์กันได้ตามอัธยาศัยนะครับผมแต่อย่างเมนแรกอย่าจุดมาเยอะๆอะไรอย่างนี้ มันมืดขนาดนี้เนี่ย ฉันจะเปิดไฟหน่อยนะกันนะ What ลินเหรอ คุณนะ โอเคดูซิว่ารอบนี้กลไกจะทำงานถูกต้องหรือเปล่า ตึงตึงตึงกังหันหมุนจุดไฟแช็กคิวปิดจุดไฟ เล็งไปที่เทียนแล้วก็ party pooper แล้วก็เผาไหม้หายไป เสร็จแล้ว <laughs> คาเมล่ากับพิเซลออกมาแล้วก็มองเฮ้เฮ้สะพายงั้นเหรอ ใช่เลยสิแต่ทำไมฉันกลัวแทบตายนะเนี่ย <laughs> ดูคาเมล่าดีใจมาก yippee มันได้ผลด้วยอ่ะ แต่ไม่ใช่วันเกิดฉันนี่นาวันนี้ วันเกิดแม่ของฉันเองอาจารย์เมื่อวานนี้นะ ฉันจะเพิ่มวันเกิดเธอไปแล้วล่ะแต่ว่าพอดีมันออกมาดีเกินไปก็เลยแบบว่าอยากให้เธอดูบ้างอะไรเงี้ย <laughs> นักสืบโจมาเนี่ย ไม่เป็นไรใช่ไหมลิน ก็ถือว่าพวกเราฉลองวันเกิดที่เธอได้เป็นนักสืบไงอาจ๊ะ <laughs> วันเกิดนักสืบอ่าฮะจริงเหรอคะขอบคุณมากนะคะนักสืบโจ คุณพ่อกลับมาแล้วเหรอ สวัสดีคาเมล่าขอให้นายเธอรู้จักหน่อยนะนี่คือลินนะเธอจะเป็นนักสืบตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะ อ่าฮะสวัสดีคาเมล่ายินดีที่รู้จักนะจ๊ะ ยินดีที่รู้จักเช่นกันค่ะลินยินดีด้วยนะคะที่คุณเป็นนักสืบได้อะค่ะ ฮะ เป็นไรเหรอ มอง คุณก็มีเหรียญตานั่นเหรอคะ อ๋อนี่น่ะเหรอใช่เหรียญตาที่อกของลิน ฉันก็มีเหมือนกันนะพ่อฉันก็ให้มาก่อนหน้านี้เองนะจ้า แต่ของคุณดูเก่าของฉันเยอะนะเนี่ยรู้เปล่า เฮ้ยนี่เธอจะติดเจ้า เหรียญตาของเล่นอีกนักไหนเนี่ยลินจ๋า ของเล่นเหรอ ทำไมล่ะคะก็สำหรับฉันเนี่ยเจ้าเหรียญตานี่คือเหรียญตานักสืบที่แท้จริงของฉันเองอะนะ นี่ก็10 ปีแล้วนะรู้เปล่า ใครจะไปคิดว่าเธอจะเป็นนักสืบจริงๆได้ล่ะนะเนี่ย ตอนนี้เธอให้เหรียญตากับฉันฉันก็รู้นะ ฉันรู้ว่าโชคชะตาของฉันถูกนำทางมาที่นี่แน่ๆเลยถ้าแข่งหนึ่งอะจ๊ะโชคชะตากันเหรอ แล้วตอนนี้ฉันก็เป็นนักสืบแล้ว ฉันอยากรู้ว่าโชคชะตาฉันจะนำทางไปถึงนี่กันแน่ ฮ่าฮ่าก็เดี๋ยวเธอก็จะรู้แหละนะเธอก็จะรู้เองนะ เมียวเขานำทางเองนะจ๊ะรู้เปล่าอะไรอย่างงี้ ซิสเซลก็ไม่แก่ขึ้นเลยโอ้สวัสดีอย่าบอกนะว่าเธอขึ้นมาตัวเดียวกันกับที่เจอวันนั้นน่ะ ถูกต้องแล้วตัวเดียวกันเลยอ่ะ รู้เลยหรือเปล่าเป็นแมวที่พิเศษพิเศษมากเลยนะจ้า10 ปีผ่านไปแล้วเขายังเป็นลูกแมวอยู่เลยอ่ะ ยังเป็นลูกแมวเหรอ ใช่เลยเขาไม่เคยโตขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียวด้วยนะ ว้าวเป็นลูกแมวที่แปลกมากเลยนะเนี่ย ฉันรู้ใช่เลยเขาชื่อซิเซลไงล่ะ ซิเซล จำเขาได้เปล่า เหมือนเคยได้ยินชื่อนี้ที่ไหนมาก่อนนะเนี่ยมองเมียกูเองไงล่ะจ๊ะ ฉันคิดว่าซิเซลชอบเธอนะลิน โอ้อ๋อออกมา เอาล่ะทุกคนงานฉลองจะเริ่มขึ้นแล้วนะ โอเคแม่ ไก่คุณนะเนี่ย มอง จำก็ได้เปล่าเพราะซิเซลนะซิเซลคนเดิมเพิ่มเติมขึ้นเป็นแนวแล้ว <laughs> มอง จะไม่นานได้เลยว่าเธอก็เหมือนกับฉันนะ โชคชะตานำพาให้เราได้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง มอง มอง แล้ว พวกเราเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะซิเซล จำได้ จากในคืนนั้นเพียงคืนเดียวเท่านั้นคืนที่ฉันคิดว่าตัวเองเป็นมนุษย์และตกไปอยู่ในโลกของพวกเขาฉันก็ได้เรียนรู้บางอย่าง ทั้งโชคชะตาและการใช้ชีวิตของแต่ละผู้คนทุกอย่างเชื่อมโยงถึงกันหมดเลยสักแห่งสักวิธีหนึ่งสักทางหนึ่ง และตอนนี้โชคชะตาใหม่ของฉันก็เกิดขึ้นแล้ว เพราะเศษอุกกาบาตตอนนั้นตกไปโดนแมวด้วยนะครับผมโดนซิเซลด้วยก็เลยไม่แก่ขึ้นเลยนะครับผม ทุกคนก็ยังคงเขมือบกันต่อไปอย่างอร่อย ฉันคิดว่าฉันเป็นแมวจริงๆแล้วนะตอนนี้มันเหมาะกับฉันนะที่ต้องได้เฝ้ามองผู้คนอะไรเงี้ยเฝ้ามองการใช้ชีวิตแปลกๆของแต่ละคน และเหมือนกับว่าฉันมีเวลาที่จะเฝ้ามองพวกเขาเหลือเฟือเลยนะ โอเคผมก็สำหรับเกม Ghost Trick Phantom Detective นะครับผมก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ ตอนนี้ก็จะมีการพรีวิวเรื่องราวทุกคน โอ้ดูหมาดูมิสไตล์คนสปินเลยลาวเข้ามาพร้อมกับ คาเมล่าโอ้โห advance สุขสันต์วันเกิดอาจารย์ลินที่รักของพวกเรา อย่างที่บอกนะว่านี่ไม่ใช่วันเกิดฉันนะ มิสไตล์ว่าไงเฮาด้วยสวัสดีเขาดูนี่นะด้วยนะจ๊ะเฮ้ยมิสไตล์ที่คิดว่าฉันบอกให้เธอเฝ้าบ้านไม่ใช่เหรอ แต่ว่าวันเกิดของเธอก็ต้องฉลองกันด้วยกันสิกับเพื่อนทั้งทุกคนเลยอาจารย์ห้ามขาดใครเด็ดขาดนะ ก็กินผัดตาย มองเอามากมองคนซ้ายมองขวากินส่วนมิสซาเล่นกับคาเมล่าแล้วเราอยู่บนกล่องของขวัญโน้น่ารักว่ะ น่ารักอ่ะ อ๋อ โอเค ก็เป็น roll credit สักครู่นะครับผมก็จะมีช่วยคนดูว่าคนอื่นทำไงบ้างอันนี้ตรง <laughs> เลียนแบบแล้วเลียนแบบท่าเต้นแล้ว ชายชุดฟ้ากับชายชุดเขียวแล้วก็ตำรวจอีกคนนึง เป็นไงบ้างดูดีหรือเปล่าเนี่ยไม่เลวใช่ไหมล่ะ ก็ไม่เลว วันนี้ฉันอาจจะได้เป็นนักสืบที่ดีอย่างเช่นสาระคาเมล่าก็ได้นะ <laughs> แล้วตัวอย่างที่ดีของเขาคือยังไงกันแน่หรอ <laughs> กรรม <laughs> ไม่รู้สินะ โอเค ก็ roll credit ต่อไปสักครู่นะครับผมก็จะมีอะไรให้ดูอีกหลายอย่างด้วยกันต่อไปเรื่องราวของ ที่ผับแล้วก็ เอ๊ะเมมลี่มันเป็นเด็กเสิร์ฟที่นี่เหรอ <laughs> What the อันนี้อาหารค่ะคุณผู้ชาย มีผบ.ด้วยนะก็นักสืบลิ้นใช่ไหมเมมรี่มาทำอะไรที่นี่กันแน่เนี่ย ฉันได้ยินมาว่าเธอกำลังจะเป็นสมาชิกใหม่ของหน่วยพิเศษใช่ไหมล่ะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอ่ะเหตุผลที่เธอมาทำงาน part ไทม์ที่นี่เพราะเธอจะดักฟังใช่ไหมเนี่ยดักฟังเหรอ What the ดักฟังคืออะไร โอ้ไม่รู้สินะก็ฉันมีเป้าหมายของฉันเหมือนกันนะเป้าหมาย What the เดี๋ยวนะ แบบนั้นคืออะไรเครื่องดักฟังใช่ไหม ชัดเลยว่าเมมรี่กำลังดักฟังสองคนนี้คุยกัน มีหน้าถึงรู้เรื่องอะไรอย่างนี้พวกนี้ใช่ไหม คือตามเรื่องจริงก็คือไม่มีอะไรเกิดขึ้นเกี่ยวกับพวกนี้นะไอ้พวกหน้าฟ้าที่มายุ่งกับเรื่อง อันนี้ก็มากินไก่โอ้ยแล้วคงร้องเพลงกันต่อไปลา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 ฉันไม่เคยทำอาหารได้สุดยอดขนาดนี้มาก่อนเลยเนี่ยลาลาลา โอ้ใส่เครื่องปรุงไปที่เต็มที่เลยไก่ของฉันเป็นไก่สวรรค์นะจ้าลาลาลา อ๋อนี่ใช่เมนูใหม่ที่เรียกว่าไก่กะหรี่หรือเปล่าเนี่ยไก่กะหรี่ไก่กะหรี่โอ้ก็พอดีว่าลูกค้าคนสำคัญของเราขอร้องมาจากทะเลอยากให้เธอลองชิมหน่อยแล้วกันนะชิมหน่อยว่าอร่อยไหมอ่ะ เมนูใหม่แกงไก่กะหรี่ใช่ไหม โอ้ฉันว่าฉันไม่กินมันดีกว่านะไม่ไหวแล้วอ่ะอิ่มแล้วอะไรเงี้ยนี่คือของลูกค้าคนสำคัญของพวกเราใช่ไหมเนี่ยลูกค้าคนสำคัญของพวกเราคือ บิ๊กเวลผู้ชอบกินกะหรี่ก็เลยมีไก่เมนูไก่กะหรี่นะครับผม อันนี้เป็นเรื่องเชื่อมโยงถึงการในตอนที่บิ๊กเวลไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีพวกนี้เนื่องจากว่าเราไม่ได้มีส่วน อุกกาบาตพวกนี้คือพวกหน้าพักก็ไม่รู้เรื่องอุกกาบาตพวกนี้นะครับผมไม่ได้มีเรื่องของโยมิเอลว่า ไปทำนู่นทำนี่อะไรอย่างนี้นะครับ <laughs> ตามนั้นเพราะอุกกาบาตก็อยู่ในตัวซิสเตลที่เป็นแมวแล้วอันนี้โอ๊ยหน้าพักสองคนนี้ทำอะไรเนี่ย นี่เธอคิดว่าจะจัดการได้ระเบิดหมดนี่เลยเหรอเนี่ยไม่ต้องห่วงนะคนสวยเพราะว่าฉันทำตามคำแนะนำแล้วล่ะจ้า ก็20กิโลกรัมของดินปืนไงจ้าแต่นี่มันว่าเลย ดินปืน20กิโลกรัมในการเบิดตู้เซฟเหรอ อ่าฮะ ปนที่ไหนเดี๋ยวก่อนนะ20กิโลกรัมเหรอฉันคิดว่า20กรัมมากกว่า20กรัมกับ20กิโลกรัมนี่มันร้อยพันเท่าเลยนะ แล้วเอาแล้วเงินก็ ตู้เซฟอยู่ข้างบนร้านเนี่ยแล้วเงินก็ไหลมาทับกับบิ๊กเวลอย่างงงๆบิ๊กเวลบอกอะไรวะเนี่ยรวยแล้ว อะไรประมาณนี้หรือเปล่า แล้วระเบิด20กิโลกรัมกับ20กรัมนี่คนละเรื่องไงนะดินปืนเนี่ย คงจะไม่รอดแล้วสองคนนี้ ลาก่อนมีคนหน้าฟ้าก็เป็นประเทศนี้ด้วยนะครับผมแต่เป้าหมายคงไม่เหมือนกับเป้าหมายที่ผ่านมานะ โอเคต่อไปเรื่องของที่ผู้พิพากษาผมกับครอบครัวนี่คือที่ที่ป๊าป๊าทำงานเหรอคะเนี่ยใช่ไหมล่ะ พาลูกพาเมียมาดูด้วยใช่แล้วจ้าที่รักจ๋าทำหน้าอาเบะเข้าไว้ โอ้คุณสามีขาเธอคิดเลยออกช่วยบอกฉันหน่อยนะ เรื่องอะไรเหรอคุณควรได้ยินเกี่ยวกับเรื่องน้ำเน่าที่เกี่ยวกับผู้พิพากษาความรักของเขาใช่ไหมล่ะนี่เธอไม่ควรจะพูดต่อหน้าลูกสาวในหน้าของพวกเรานะโอ้คุณสามีขาคิดมากไปหรือเปล่าเนี่ยเธออย่าคิดมากสิ กิ้งเอาแก้วไว กิ้งใส่หน้าได้คืออะไร อ่าฮะคู่ครอบครัวนี้ก็สุขสันต์นะครับผมตามนั้นนะแล้วตัวละครอะไรอีกว่าที่ยังไม่ได้พูดถึงพี่ลาบแมนคนบ้า นักดนตรีแล้วก็ ซิสเซลใช่ไหมในห้องขังโยเมียวอ่ะแล้วก็โคตรอ๋อหน้าฟ้าด้วยพวกนี้อ่ะฮะกินองุ่นอย่างสุขใจในเรือดำน้ำลำเดิมนะครับผมเขาลงพวกเราไปได้ดีนะโอ้ฉันต้องบอกว่าองุ่นพวกเรานี่ก็เยี่ยมมากเลยนะจ๊ะคุณผู้ชายอ่าฮะโยนากำลังจะเข้าสู่ท้องทะเลนะจ๊ะใกล้ถึงแล้วครับท่านครับผมแล้วก็หัวหลุดมาเฉยเลยไอ้วิตายตายจู่หัวหลุดยังไงเนี่ยให้ตาเธอเก็บหัวไว้ดีๆสิเธอทำให้ฉันตกใจแทบตายได้รู้เปล่า น่ากลัวมากเลยหัวหลุดขนาดนี้ อ่าฮะก็อย่างที่เรารู้ว่า chapter ที่แล้วนะครับว่าหัว ไอ้หุ่นยนต์ตัวนี้หลุดได้ด้วย หลุดตกใจเลยทีเดียว โอเคก็เหลือใครอีกบ้างที่ยังไม่พรีวิวเรื่องราวให้ดูคนที่คุกใช่ไหมคนที่คุกด้วยที่เต้นเต้นกันอ่ะโอเคนักดนตรีกับพิราบสีขาวๆเล่นดนตรีร็อกด้วยกันรักสันติสุขและพิราบ rock and roll นะจ๊ะ โอเคแล้วก็พิราบแมนกับพิราบสีฟ้าบนหัว อันนี้มันตรวจหาอุกกาบาตใช่ไหมเนี่ยอ่าฮะส่วนพิราบสีฟ้าก็มองมองหันซ้ายหันขวาส่วนอุกกาบาตต่อไปพิราบสีฟ้าบินไป บินไปรวมกลุ่มด้วยกับพิราบสีขาวเล่นดนตรีใส่หัว พิราบร็อกค่ะร็อกมีคนบ้าด้วยพิราบบินหนีไปเลยเฮ้ย hello หยุดการทำให้สวนสาธารณะเปลี่ยนเป็น admission คืออะไรการเป็นเจ้าของนะจ๊ะเทพเจ้าอินถาไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมอ่านไม่ทัน ช่างมันนะครับผมโอเค ทุกคนก็อยู่อย่างสันติสุขนะครับผมตามทางของเขานะครับ นะแล้วเหลืออะไรใครอีกบ้างเอ่ยฮัลโหล โอเคคนที่คุกครับยามที่เฝ้าคุกที่ยังคงเต้นอยู่ต่อไป บัลลาบัลลี วันนี้วันที่จะปล่อยตัวเขาแล้วนะ ปล่อยตัวเขาเหรอ รู้หรือเปล่าทุกคนก็เริ่มจะเหนื่อยที่จะได้เห็นเธอเต้นอย่างนี้นะ มันก็แสดงให้ดูสิการเต้นแบบใหม่ที่ฉันจะตกทอดจากครอบครัวของฉันนะฉันจะทำให้ดูว่าพวกเรามีแรงขนาดไหนพวกเราเรียกมันว่าเต้นจนไม่เข้าใจปวดเลยนะจ๊ะรู้เปล่า น่าสนใจดีนะฉันคิดว่าฉันจะค่อยดูอีกทีนึงงั้นกันนะอาทิตย์หน้าได้ปะอาทิตย์หน้าได้ปะได้เลยเดี๋ยวนี้เลย เต้นแรงขึ้นแรงขึ้น strong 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 มากครับผมโอเคตอนนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรนะครับผมขึ้น ไอ เขาเรียกว่าอะไรเครดิตมาช้าๆนี้แล้วนะครับผมก็อ่ะสำหรับเกม Ghost Trick นี้นะครับผมมีทุกอารมณ์เลยทั้งเนื้อเรื่องดีเศร้าซึ้งฮาแล้วก็อีกหลายๆอย่างนะครับผมถือว่าเป็นเกมที่สมบูรณ์แบบมากๆหนึ่งเกมเลยที่ผมเล่นมาแล้วก็ ชอบมากจริงๆอ่ะคือ2 ปี 3 ปีที่ผ่านมาก็เล่นเป็นรอบรอบนึง cast แล้วรอบนึงนี่เอามา cast อีกก็ยังสนุกกับมันได้อีกนะครับผม ก็ถือว่าเป็นเกมที่เจ๋งจริงอ่ะเหตุผลอาจจะแบบมีส่วนที่มันแปลกๆบ้างนะก็โดยรวมถือว่าโอเคเจ๋งมากมีเหตุผลเข้าด้วยกันนะครับผมตอนท้ายก็ซึ้งแทบน้ำตาไหลเลยเรื่องของมิสไตล์และรวมถึงเรื่องของตัวเราที่เป็นแมวด้วยแล้วก็เรื่องที่เชื่อมโยงกับโยมิเอลที่ผ่านมาด้วยนะครับผมที่ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับโยมิเอลอะไรเงี้ยรวมถึงตัวละครอื่นๆเช่นลินนักสืบโจสวัสดิ์คาเวล่าแล้วก็อีกหลายๆตัวที่ผ่านมานั่นแหละนะ สุดท้ายก็ช่วยชีวิตทุกคนไว้ได้ครับผมเพราะว่าย้อนกลับไป10 ปีที่ผ่านมาแล้วแก้ปริศนาแก้การตายของอุกกาบาตนั้นได้นะครับผมก็ เป็นเกมที่เจ๋งจริงๆอ่ะสุดยอดจริงๆอ่ะตบมือให้เลย นะครับผม จะเกิดอะไรขึ้นต่อไป โอเค ตอนนี้โยเมียวก็ใส่ชุดของนักสืบโจรที่เป็นชุดวาดเขียนแล้วก็วาดภาพอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยนะ โอ้โห อย่างเท่ มีอ๋อมันปล่อยตัวคือปล่อยตัวคนนี้ปะ10 ปีแล้วนะเนี่ยโยมิเอลถึงเวลาของเธอแล้วนะ หญิงสาวคนนั้นกำลังรอเธออยู่ข้างนอกนะเนี่ย โอ้ภรรยามารอ โอ้แต่คนนี้ไม่ดูแก่ขึ้นเลยวะ จริงๆมันคนที่แก่กว่านี้ปะหรือไงอะหรือว่านี่แก่แล้ว ขอบคุณนะซิเซล จ้าไม่มีปัญหาจ้าเดี๋ยววาดภาพอะไรเอ่ยขอดูหน่อยสิ ยังไม่ให้ดูอีกเหรอโอเคเครดิตนี้จะให้ดูแล้วหลังจากนี้วาดภาพอะไรงั้นเหรอขอแอบส่องหน่อยนะ ตรงนี้เป็น Exclusive Producer แล้ว Producer ได้คนแบบระดับเทพๆแล้วระดับสูงสุดของการสร้างเกมนี้นะครับผม Producer คุณฮิโร่สักอย่าง โอเคเป็นรูปเราครับผมรูปซิเซลแมวน้อยที่อยู่ท่ามกลางแสงจันทร์ที่ทิ้งขยะใช่ไหมแล้วก็มีเมืองอ่าฮะโอเคครับผมก็สำหรับเกม Ghost Trick นี้ โอเคนี่รูปภาพครอบครัวรูปภาพรวมไม่ใช่ครอบครัวสิมีสาวคาเมล่าลิน <laughs> มีอาราซิเซียก็ลงมาร่วมด้วยฝั่งซ้ายตรงข้ามกับมิซายก็มี <laughs> เกาด้วย น่ารักอ่ะร้องเมียไหมยสิบโจแล้วก็มีคาเมล่าครับผมเป็นรูปครอบครัวส่งท้ายนะครับผมว่าตอนนี้ทุกคนก็มีความสุขแล้วนะครับผมโอเคครับก็สำหรับเกม Ghost Trick Phantom Detective นะครับผมก็จบลงแล้วนะครับแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามชมซีรีส์นี้มาโดยตลอดนะครับผมก็พยายามหาเกมที่ดีกว่านี้สนุกกว่านี้มาให้เล่นมารับชมกันอีกเช่นเคยนะครับผมโอเคก็สำหรับเกมนี้จบแค่นี้จริงๆแล้วไม่มีอะไรแล้วครับผมต่อข้างหน้ากับเกมอื่นได้นะครับใน channel newzkung See you next time ไปละบ๊ายบาย